ดูการขุดลอกของหนองบ้านขามครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงมุมทิศตะวันออกนะครับ ที่จะทำการเก็บงานนะครับ ฮิตาชินะครับเป็นคนเก็บขอบและแต่ง slope นะครับ ส่วนแคท3120ตักใส่ dump นะครับตักใส่ dump ทั้งคู่นะครับตักไปด้วยแต่งไปด้วยครับ ของทีมงานชัยรุ่งเรืองแล้วก็เสียเหน่งครับ ที่ลงมาขุด บ่อที่บ้าน ขามครับ การที่จะออกก็คือรถบุ๋มบิ๋มดินด่วนนะครับออกไปแล้วครับ ต่อคิวต่อไปเป็นรถเสียเหน่งนะครับ จะออกไปแล้วนะครับ เดก้า205นะครับ นี้รถของเจ้าแก่นะครับชัยรุ่งเรืองนะครับ กำลังจะต่อคิวนะครับของแคท รถช่างเอกเจริญยนต์กำลังวิ่งออกลงมานะครับแล้วก็175กำลังจะไปต่อคิว SK 120ของกอเบนะครับหัวแมงปอครับ ฮิโน่สมอเงินรถของเสียหน่อยครับ วันนี้เร่งงานเป็นพิเศษนะครับเพื่อจะทำให้วันพรุ่งนี้อาจจะเสร็จนะครับ นี่คือสมอเงินรถของเสียหน่อยครับ รถคันนี้แต่งเลทเยอะนะครับ ฮิโน่สมอเงิน ครับไปจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ